สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ PLOYKSN Channel ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆที่พลอยจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้คือ vlog ที่พลอยอยากจะนำเสนอว่าสิ่งที่พลอยได้ไปซื้อมานะคะล่าสุดและภูมิใจนำเสนอมากนั่นก็คือเจ้านี่เลยค่ะ ดี เจ ไอ นะคะ Osmo Pocket สาม ค่ะทุกคนก็คือคลิปนี้คืออวดอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าได้มาพร้อมหยาดเหงื่อแรงกายของเราจริงๆ ก็คือเจ้า Osmo Pocket สามเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะเคยแบบได้ยินตามรีวงรีวิวมาบ้างนะคะ ก็คือเครื่องรุ่นใหม่นะคะ Osmo รุ่นที่สาม ของทาง ดี เจ ไอ นะคะ ที่เขาเพิ่งเปิดตัวกันมาไม่นานนี้นะคะ เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบว่าไปอ่านตามรีวิว ตามกระทู้ตามต่างๆนะคะ รีวิวบล็อกเกอร์อะไรพวกนี้ค่ะ ก็เห็นว่าเออ มันดูใช้งานแบบสะดวกมากสำหรับอันนี้คือ no sponsor จริงๆนะคะ คือเราแบบอยากได้เองแล้วเราก็ไปตามเอง แต่เราก็ว่าเราก็เป็นแบบ ก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นนะเราก็ได้เจ้านี่มานะคะ วันนี้นะคะก็จะมา unpack เจ้าตัวนี้ให้เลยนะคะ จริงๆแอบ unpack มาแล้วรอบนึงเพราะว่าทางร้านเขาแบบ unpack มาให้ใช่ไหมอ่ะก็คือคลิปเนี้ยเราจะมาบอกว่าเราซื้อเจ้านี่มา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปลอง test เจ้าสิ่งนี้ดูบนสะพานภูมิพลหนึ่งนะคะ ว่าเจ้าเนี้ยมันดีไหมซึ่งเรายังไม่เคยถ่ายเหมือนกัน ก็จะไปลองถ่ายดูนะคะ ก็จะดูว่าเออ มันแบบดีเหมือนที่เราคิดไหม มันชิคแบบที่เราแบบไอ้นี่ไหม ถ้าส่วนตัวนะเราก็คงจะไม่ได้แบบรีวิวแบบการใช้งานอะไรขนาดนั้นให้เพื่อนๆขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่เคยใช้งานเลย ก็นี่ค่ะเปิดมาก็จะเจอกับเจ้านี้นะคะ ตัวเครื่องของเขานี่เป็นแบบนี้นะคะเนี่ยยังใหม่กริบ ใหม่กริบเลยนะคะ ตัว body ก็คือค่อนข้างที่น้ำหนักเบามาก นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro ของเราก็คือ นี่ค่ะทุกคนน้องเล็กกว่าเยอะเลยนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่นะถ้าใช้งานต่อเนื่องเขาเคลมว่าแบบได้อยู่สองชั่วโมง แต่เขาก็จะมีตัวเขาเรียกอะไรแบบตัวชาร์จ extra charge แบบนี้มาให้นะคะ ก็คือเสียบตรงนี้ปุ๊บน้องก็จะได้แบตเตอรี่เพิ่มมาอีกก็เพื่อช่วยชีวิตน้องสักนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ คืออันนี้เราซื้อชุด combo set มา คือมันจะเพิ่มเงินอีก สี่พัน บาท เป็นประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ประมาณนี้นะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน ก็จะได้เซตนี้มาเลยก็คือตัวเครื่องหนึ่งเอ่อตัว extra charge แล้วก็เป็นตัว handle ด้วยนะคะในตัว แล้วนอกจากนี้เขายังจะมีตัวไมค์ตัวนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นเอ่อตัวไมค์ของรุ่นใหม่ของ ดี เจ ไอ นะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวแบบคุมที่เป็นตัวฟูๆมาให้ด้วยนะคะ ก็คือ จะเป็นอันนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์อันเนี้ยคือเขาบอกว่าแบบมันดีมาก คือเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่คือเขาบอกว่าแบบภาพมันคมกริบมันดีมันและถ่ายใน low light แสงน้อยสวยมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูเหมือนกัน แล้วก็อันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งอันที่แบบคือต่อเป็นตัวถือทำให้จับง่ายขึ้น ซึ่งเรา คงยังไม่ใส่มันในวันนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นที่ชาร์จอีกอันนึงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวตัวที่แบบกลางสามอันแบบตั้งโต๊ะได้ แล้วก็เจ้าตัวเอ่อ charger นะคะ ก็เป็น ยู เอส บี ซี ทั่วไปชาร์จค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะอดใจไม่ไหว อ๋อ อีกหนึ่งอย่าง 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 ไม่พูดไม่ได้เลย คือนี่ค่ะทุกคน อันเนี้ยคือมันเป็นเหมือนเลนส์ที่มันแบบทำให้บรรยากาศภาพมันกว้างขึ้นนะคะ ก็ทำให้เราเห็นภาพด้านหลัง background ได้ชัดเจนมากขึ้น อ๋อ อีกอย่างหนึ่งอย่าง อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยก็คือมันมี face detector ที่แบบว่า คือเวลาเรารีวิวของอะไรเงี้ย คือบางทีมัน มันไม่ มัน มันจับ มันจับเร็วมาก มันไม่ต้องมาแบบ เอ้ย แบบอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือตรวจจับได้เลย แล้วก็มี face detector แบบว่าถ่ายตามอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์แบบ angle แปลกๆ ที่ทำให้ภาพในการเล่าเรื่องมันแปลกใหม่ แล้วก็เอ่อ content creator YouTuber อะไรเงี้ย ก็จะได้แบบมุมกล้องที่มันแปลกๆ ซึ่งเราก็คิดว่า เออ เราไม่ได้ทำซื้อมาเพื่อสนองตัณหาตัวเองอย่างเดียว หรือความต้องการของเราอย่างเดียว แต่สิ่งเนี้ยมันสามารถที่จะไป create content ของงานเราได้ ให้มันดูแปลกใหม่ แล้วก็ให้มันดู professional มากขึ้นนะคะ นี่ก็คือเหตุผลทำไมเราถึงซื้อเจ้าตัวนี้มานะคะ อันนี้รีวิวจาก เหตุผลจริงๆที่ซื้อแต่ after use เดี๋ยวจะมาบอกว่ารู้สึกยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรา start รถแล้วเราไปเจอกันที่สะพานภูมิพลหนึ่งค่ะ
ฮัลโหล วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้ายแล้วของปีนี้ last activity ของปีคือ เราจะไปปั้นหม้อกันค่ะทุกคน ที่ The สนิท Homemade The Freak Lobby สาขาที่คลองเตยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราสองคนเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะมาทำสิ่งนี้มานานมากแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้สามารถหาเวลาที่ลงตัวมาได้ แล้ววันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเป็น last activity ของปีนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีเพื่อนๆมาด้วยอีกสี่คน รวมเราสองคนเป็นห้าคนนะคะ แล้วก็เราจะมา test ด้วยนะคะ ระบบของ DJIOSMO อันนี้นะคะ อันนี้คือถ่ายในรถมันก็จะเสียงมันก็จะก้องๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเออถ้าถ่ายกับสิ่งของถ่ายกับ everyday activity ในกทมเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะลืมบอกฟีเจอร์อีกหนึ่งตัว สิ่งนี้คือ เลนส์ที่เป็นเลนส์วายคือถ้าเกิดว่าเราอยู่สุดมือเนี่ยนะคะ ไม่ได้ใช้ตัวแบบเชื่อมให้มันสูงไปไกลกว่านี้มันก็คือจะได้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราถือแบบใกล้ๆ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบไม่ไม่มือ และสิ่งนี้คือเป็นเลนส์วายนะคะ พอใส่ปุ๊บ มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันกว้างขึ้นแบบนี้เลย เห็นไหม แต่ว่าข้อเสียเลนส์วายอย่างหนึ่งก็คือ พอใส่ปุ๊บ พอเวลาจะปิดเครื่องอะเครื่องมันจะไม่ stabilize คือเวลาจะใช้ก็คือใช้ปุ๊บแล้วก็ออกแล้วค่อยปิดเครื่อง นั่นคือสิ่งที่เราค้นพบจาก real user นั่นเองนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปข้างในร้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือศิลปะอะไรคะเนี่ย
ศิลปะดินน้ำมันสมัยป สอง
ถ้วยมาร์คพร้อมเปียนะคะเนี่ย
กิน coffee ทุกเช้านะคะส่วนคนนั้นก็ยังทำ
ทางนั้นก็คือ
ถ้วยสี่จุดของเขาอยู่นะคะ
คุณทัศน์นะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มห้าสิบเอ็ดนะคะ วันนี้เรามาดูพลุกันที่เดอะคอฟฟี่ค่ะ ชวนเพื่อนๆมากินข้าวดูพลุค่ะ สงวนไอเออราคาเท่าไหร่นะคะคุณตอง
สี่พันเก้าร้อยบาทครับ
สี่พันเก้าร้อย เพื่อวิวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูพลุกัน เดี๋ยวจะมา test ด้วยว่ากล้อง Osmo แบบว่าถ่ายใน low light แล้วดีไหม
Happy New Year ค่ะทุกคน Happy New Year นะคะ ตอนนี้ เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบสองนาทีของวันที่หนึ่ง มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ ปีมังกร ก็เมื่อกี้ไปดูพลุกันมาแล้วทุกคนสวยมาก คือแบบพลุกระแทกหน้าแบบกระแทกหน้าเลย บอกเลยว่าไปดูมาทั่วหลายที่และประเทศไทยพลุอลังการที่สุดแล้ว แล้วก็วันนี้ก็คือรวมคลิปตั้งแต่คริสต์มาสมาเลยที่เราไป ตอนแรกของคลิปจนถึงตอนนี้ก็ รีวิวการใช้ Osmo ให้ดูนะคะ ในที่แสงน้อย คือสวยมาก แบบเป็นโหมด low light น่ะ ตอนที่ถ่ายพลุคือแบบชัดมากๆ เดี๋ยวแบบ insert อีกรอบหนึ่งนะคะ ความอลังการ แล้วก็วิดีโอเสียงอะไรก็คือชัดมากทั้งๆที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ test ไมค์เดี๋ยวถ้าคลิปไหนได้ลอง test กับไมค์เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีความแตกต่างนะคะ ก็วันนี้คลิปแรกของปีนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าจะชื่นชอบกัน แล้วก็เอ่อใครที่กำลังเลงเลว่าแบบจะซื้อกล้องดีไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือรีวิวฉบับ no sponsor นะคะ จากผู้ใช้จริงที่ไปต่อคิวซื้อมานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตัดสินใจแล้วว่าควรจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะคะ เราจะต้องไปนอนแล้ว กดกระดิ่ง กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะคะ ดันเยอะๆ ดันอัลกอริทึม เจอกันค่ะ บ๊ายบาย